สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น DVD Recorder นะครับหรือว่าเครื่องเล่น DVD ที่อัดบันทึกได้ยี่ห้อ Philips นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับตัวนี้เป็น Philips DVD Recorder นะครับรุ่น DVDR 3370H นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ รุ่นนี้ครับ DVDR 3370H นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD Recorder ยี่ห้อ Philips นะครับตัวนี้มีฮาร์ดดิสก์ในตัว 250 กิกนะครับอัดได้ 300 ชั่วโมงทีเดียวนะครับเป็น G code ด้วยนะครับตัวนี้ผมทำการต่อสายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมต่อจาก กล่องดิจิตอลมานี่ครับผมเปิดกล่องดิจิตอลแล้วก็นำสายมา Input เข้า ตรงช่องนี้นะครับช่อง Input สัญญาณเข้าแล้วก็สัญญาณออกมายังทีวีเครื่องนี้ก็คือช่องนี้นะครับ Input จากกล่องดิจิตอลมานะครับมาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว นี่คือเครื่องเล่น DVD Recorder ยี่ห้อ Philips นะครับรุ่น DVDR 3370H นะครับมีฮาร์ดดิสก์ในตัว 250 กิกนะครับตัวนี้นี่ครับฮาร์ดดิสก์250 กิกนะครับมาพร้อมกับรีโมทนะครับเป็นรีโมทของมันเลยนะครับมีปุ่มสลับมีปุ่มระหว่างฮาร์ดดิสก์ DVD ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ อันดับแรกเลยนะครับผมจะเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับในการทดสอบนะครับปึ๊บผมจะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็เป็นโลโก้ Philips ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันนะครับทีนี้ แล้วก็ผมจะลองใส่แผ่นให้มันอ่านแผ่นดูก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดเครื่องอยู่นะครับ เครื่องเล่น DVD ที่มีฮาร์ดดิสก์ในตัวมันก็จะไอ้นี่หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดผมจะทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับผมจะทำการทดสอบ การ record เลยก็แล้วกันนะครับถ้างั้นผมจะ record นะครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับมีสัญญาณยุบยับยุบยับแบบนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้มันยังอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับให้เรากด คำว่า ซอสได้เลยนะครับตรงนี้ซอสนะครับตรงนี้ซอสในการหาสัญญาณช่องนะครับผมจะกดปุ่มซอสนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้กดซอสไปมันก็จะเป็น cam 1นะครับ cam 1ยังไม่ใช่นะครับ cam 2ยังไม่ใช่
หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเข้าไปเก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะพร้อมกับเก็บ DNA จากสุนัข
ตัวที่ 3 นี่ครับเป็นทีวีมาแล้วจากกล่องดิจิตอลนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นทีวีจากกล่องดิจิตอลนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ record นะครับก็คือกดปุ่มแดงๆตรงนี้ได้เลยนะครับ record หรือจะกด
ผลไม้และสวนยางพารา3 ตัว ได้สุนัขพันธุ์ 1 ตัวแล้วก็พันธุ์ไทยอีก 2
ปุ่ม record ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ก็ใช่นะครับแดงๆตรงนี้แต่ว่าจะกดในรีโมทนะครับ
ตรวจสอบว่าเด็กถูกสุนัขรุมกัดหรือไม่ พร้อมกับประสานขอ
เดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่ม record อัดบันทึกนะดูจอนะครับคุณผู้ชมครับปึ๊บ
ตำรวจจากตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 เข้ามาช่วยค้นหาชิ้นส่วนท่อนล่างที่หายไป
นี่ครับ
แต่ว่าจนถึงเวลานี้ยังค้นหาไม่พบนะคะ
มันก็จะมีตัวเลขนับตรงนี้นะครับตัวเลขนับไปแล้ว3 4 5นะครับแล้วก็พร้อมกับตัวแดงๆจะขึ้นตรงนี้นะครับถ้ามีการ record นะครับคุณผู้ชมครับนี่
จากการตรวจสอบเสื้อผ้าของเด็กชายก็พบเห็นพบรอยขีดเขี้ยวสุนัข ญาติก็เลยเชื่อว่าน่าจะถูกสุนัขรุมกัดจนเสียชีวิตมาก
ครับ ตอนนี้มัน record อยู่มีไฟแดงๆติดนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะนับเวลาไปนะครับ เมื่อมัน record ตรงนี้แดงๆนะครับ ตอนนี้ record แล้วนะครับมันตัวหนังสือมันก็จะหยุดหายไปเองนะครับ ถ้าเรา record แต่ให้ดูไว้ตรงนี้นะครับ สถานะในการ record นะครับ มันยังอยู่นะครับ เพราะว่าไฟแดงๆอยู่นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ
เด็กชายที่เสียชีวิตไป
ตอนนี้ผม record จากช่อง 7 อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
มาดูเด็ก7ขวบกันบ้าง
นี่ครับ
และช่วงนี้เป็นวันหยุดยาวหลายคนอาจจะพาไป
นี้ผมต่อจากกล่องดิจิตอลมานะครับ กล่องดิจิตอลตรงโน้นแล้วก็มานำสัญญาณมาตรงนี้ แล้วก็บันทึกลงฮาร์ดดิสก์นะครับ ตอนนี้ผมทำการบันทึกลงฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ ตอนนี้
พบแต่เรื่องเศร้าเพราะว่าต้องสูญเสียหลานสาวอายุ7ขวบคุณผู้ชมครับ
นี่ครับ นี่ครับ ผมทำการทดสอบว่าผมจะ stop นะครับ stop record นะครับ ก็กดปุ่ม stop ได้เลยนะครับ แล้วไฟตรงนี้ก็จะหายไปถ้าเรากดปุ่ม stop นะครับปึ๊บ
พลเมืองดี
นี่ครับผม stop นะครับ
พลเมืองดีแล้วก็หลายๆคนช่วยกันถ่ายไว้ด้วย
ตอนนี้กดปุ่ม stop แล้วนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีพลเมืองดี
ไฟยังไม่หายไปต้องกดแรงๆนะครับ
7คน
หรือว่าถ่านหมดครับ
ที่กู้ชีพ
หายไปแล้วครับนี่ครับ อันนี้หยุดแล้วนะครับ หยุด stop แล้ว
บริเวณดังกล่าว
ทีนี้ผมจะลองไปดูนะครับ ผมจะลองไปดูในฮาร์ดดิสก์ที่เราทำการในนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดกล่องก่อนนะครับ
กำลังจะมา
นี่ครับกล่องผมเปิดอยู่ ผมจะปิดกล่อง
ไป
ปึ๊บผมปิดกล่องดิจิตอลแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ นี่ไม่มีทีวีมา ผมปิดกล่องแล้วทีนี้ ผมจะมาดูที่เราบันทึกไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมันจะมีเมนูโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าเราบันทึกลงฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยเห็นไหมครับทางขวามือแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ
ส่วนท่อนล่าง
เพื่อที่จะดูนี่ครับ
แต่ว่าจนถึงเวลานี้
ดูที่เรา record เมื่อสักครู่นี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
การตรวจสอบ
นี่ครับ record ลงฮาร์ดดิสก์เรียบร้อยแล้วนะครับ
พบรอยคมเขี้ยวสุนัข
นี่ครับ record เรียบร้อยนะครับ
สุนัขรุมกัดจน
ผม stop นะครับ เดี๋ยวผมสลับโหมดมาที่ DVD นะครับ เพื่อทำการเล่นแผ่นให้ทุกท่านได้ชมนี้สลับโหมดมาที่ DVD แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโลโก้เป็น DVD ผมกด Open ออกมา ผมจะทำการใส่แผ่นนะครับ ใส่แผ่น DVD ทดสอบการเล่นแผ่นการอ่านแผ่นนะครับ การอ่านแผ่นของแผ่นหนังทั่วๆไป DVD ทั่วๆไปนี่เองนะครับ ว่ามันจะอ่านแผ่นยังดีอยู่ไหมนะครับ เพราะว่าบันทึกลงก็ทดสอบบันทึกให้ดูแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ อันนี้เป็นการอ่านแผ่นหนังทั่วๆไปนะครับ การเล่นแผ่นนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับมาแล้ว นี่ครับการเล่นแผ่นทั่วๆไปนะครับ การเล่นแผ่นทั่วๆไปของเครื่องเล่น DVD Recorder ของยี่ห้อ Philips นะครับ เป็นรุ่น DVD R 3370H นะครับ ตัวนี้นี่ครับชื่อรุ่นนี่ครับชื่อรุ่นเขา นี่ครับชื่อรุ่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้มีฮาร์ดดิสก์ในตัวนะครับ 250 กิกนะครับ อันนี้คือการอ่านแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวนะครับผม stop นะครับ stop แล้วก็เอาแผ่นออก เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบการ record อีกครั้งหนึ่งนะครับ การบันทึกลงฮาร์ดดิสก์อีกครั้งหนึ่งให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ผมจะไปเปิดอันนี้ก่อนนะครับ ไปเปิดกล่องดิจิตอลก่อนนะครับ กดเปิดกล่องดิจิตอลก่อนปึ๊บนี่ครับไฟดิจิตอลกล่องดิจิตอลติดมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาหานะครับมาซอสมาค้นหาสัญญาณจากกล่องดิจิตอลนะครับ ว่าเราปล่อยสัญญาณมาแล้วนะครับ ก็มากดที่คำว่า tuner ก่อนก็ได้นะครับมาลองดูซิ tuner นะครับ ผมกด tuner นี่ครับมาเลยนะครับ มันอยู่ที่ tuner นี่เองนะครับ มันอยู่ที่ตรง tuner หรือคำว่าซอสก็ได้นะครับ tuner นะครับ อยู่ที่ tuner นะครับ มาแล้วทีวีนะครับ เดี๋ยวผมจะ record นะครับ กดปุ่มนี้ครับ ปุ่มแดงๆ record นะครับ แล้วก็ดูที่หน้าจอนะครับ จะมีคำว่า record ขึ้นนะครับ นี่ครับ จะมีปุ่ม record แดงๆขึ้น แล้วก็ตัวเลขก็นับแล้วครับ 4 5 6 7 8 9 10 ตัวเลขจะนับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ ตัวเลข แล้วไฟแดงๆตรงนี้ก็จะติดนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือการ record แล้วนะครับ ตอนนี้ผมทำการสั่งบันทึกสั่ง record ลงฮาร์ดดิสก์นะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องเล่น DVD Recorder ตัวนี้สามารถที่จะอัดบันทึกหรือว่า record ลงแผ่น DVD โดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าเรามีแผ่นเปล่าเราก็ใส่แผ่นเข้าไปก็สั่งให้มัน record to DVD ได้เลย หรือถ้าเราไม่มีแผ่นเราก็บันทึกลงมาเก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ก่อนได้นะครับ เหมือนที่ผมทำนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็บันทึกลงฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่จะเป็นวันแห่งความสุข
ถ้าเรายังไม่มีแผ่นเปล่านะครับ เราก็บันทึกลงในฮาร์ดดิสก์เก็บไว้ก่อน แล้วก็ค่อย Copy หรือว่า
ตัวอาจจะไม่
write จากฮาร์ดดิสก์ไปลงแผ่นอีกทีหนึ่งก็ได้ หรือเราจะ write จาก สัญญาณทีวีแบบนี้ลงแผ่นโดยตรงเลยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ผมจะ stop นะครับคุณผู้ชมครับกด stop การ record นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทำการกด stop นะครับนี่ครับ มันก็ stop แล้วแล้วไฟตรงนี้ก็จะดับไปนะครับ เอาทีนี้ผมจะมาดูนะครับ ผมจะมาดู เนื้อที่เราบันทึกไปเมื่อสักครู่นะครับ ให้เรากดไปที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ตรงนี้นะครับฮาร์ดดิสก์นะครับ ตรงนี้กดฮาร์ดดิสก์ตรงนี้นะครับ
บริเวณอวัยวะ
ปึ๊บนี่ครับ กดไปที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเราก็กด enter ไปได้เลยหรือโอเคไปได้เลยนะครับ
ส่วนท่อนล่าง
นี่ครับ
ไปแต่ว่าจนถึงเวลา
นี่ครับ เราที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ
จากการตรวจสอบ สื้อผ้าของเด็กชาย
stop นะครับ ที่เราบันทึกไว้ผมบันทึกไว้สองคลิปนะครับ2คลิปที่เป็นข่าวจากช่อง 7 ก็ อันที่1นะครับแล้วเลื่อนมาอันที่2แล้วก็ enter ไปได้เลยนะครับอันนี้คืออันที่2นี่ครับ
น้องที่เขามาเล่นด้วยกันนี่แหละเขาบอกว่า
นี่ครับ นี่ครับนี่คือการบันทึกสัญญาณ ทีวีจากกล่องดิจิตอลนะครับเพื่อเอามาลงที่ฮาร์ดดิสก์ของเครื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมครับฮาร์ดดิสก์ตั้ง250 กิกนะครับใช้ได้นานแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นเครื่องเล่น DVD Recorder ยี่ห้อ Philips นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมตอนนี้
ผม stop นะครับ
คือจากที่คุณผู้ชม
stop เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ record ให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาที่ tuner ก่อนนะครับ tuner แล้วก็ กดปุ่ม
โดนเหล็ก
record แดงๆนะครับดูหน้าจอนะครับถ้าเรากดปุ่มปุ๊บมันจะมีขึ้นมาว่าเรา record นี่ครับ
เสียบ ความยาวของเหล็กครับที่โผล่มาประมาณ10 เซนได้แต่ไม่แน่ใจว่ามันลึกหรือเปล่า
แล้วไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับไฟแดงๆสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะติดนะครับตอนนี้
แต่แผลทั้งหมดนะครับเป็นแผลที่ขนาดใหญ่
ผมทำการ record อยู่นะครับตอนนี้
ช่วงอัณฑะแล้วก็ช่วงต้นของปากเลย
นี่ครับผมทำการอัด
เลย
ใช่ครับ
บันทึกนะครับอัดบันทึกลงฮาร์ดดิสก์นะครับจากทีวีนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาเราไม่ต้องเล่าแล้วกันพี่เขาเล่าแล้วนะครับคุณผู้ชม
นี่ครับ
แค่นี้ฟังก็หวาดเสียวแล้ว
ซึ่งก็ สวยงามทีเดียวนะครับเครื่องอัดบันทึกของ
ครับ
และไปดูจุดสำคัญด้วยนะ
ยี่ห้อ Philips ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บนะคะช่วยกันยกขึ้นมายัง
นี่ครับ นี่ครับก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกด stop เลยตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเราจะหยุด record นะครับ
ส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
กดตรงนี้มันก็จะหยุดเช่นกันนะครับ
ข่าวออกมาถามคุณผู้ชม็ว่า
ก รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะหยุดนะครับนี่ครับหยุดแล้ว
ศพที่อยู่ในบ้านนี้เป็นลูกสาวจากอย่างไรครับ
หยุดแล้วไฟคือไฟ แดงๆก็จะดับไปนั่นก็คือการ
ลูกสาวไปแจ้งความจับพ่อครับ
stop หรือการหยุด record การหยุดอัดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะอะไรหนึ่งพ่อเมาอาละวาด ไม่เท่าไหร่ทำร้าย
นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ
เขาทำลายข้าวของในบ้านไปหมดเลย
เวลาจะดูนะครับเราก็ไปกดไปที่ฮาร์ดดิสก์แบบนี้แหละครับฮาร์ดดิสก์แบบนี้
บอกว่า
นะครับเราอัดมันผมอัดมา3คลิปแล้วเราก็กดลูกศรไล่ลงมาดูเลยล่าสุดอันที่3แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ ก็นี่ครับ
ความยาวของเหล็กครับที่โผล่มาประมาณ10 เซนได้แต่ไม่แน่ใจว่า
นี่ครับที่เราบันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ลึกหรือเปล่า แต่แผลทั้งหมดนะครับเป็น
stop อันนี้คือการ stop แล้วจะ มา record อีกก็กดมาที่ tuner ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ tuner นะครับไอช่องที่ต่อนี่ครับ
บ้านแล้ว
ช่อง 7 ก็มาแล้วก็คือต่อจากกล่องดิจิตอลมานะครับ
เมื่อตำรวจแล้วก็หน่วยกู้ภัยเดินทางมาถึงนะครับ พบชายอายุ 53 ปี
ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยของการรีวิวการอัดบันทึก
เมาได้ที่นะคุณผู้ชมดูจากภาพแล้วกันนะครับกำลังอาละวาดตะโกนโวยวาย
รีวิวเครื่องอัดบันทึกนะครับหรือว่า DVD Recorder ยี่ห้อ Philips รุ่น
ภายในบ้านเนี่ยพบรถยนต์มีร่องรอยถูข้าวของพังกระจัดกระจาย
DVDR 3370 นะครับฮาร์ดดิสก์นะครับตัวนี้ฮาร์ดดิสก์
และคนในบ้านก็อยู่ในอาการหวาดกลัว ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้นะครับสงบสติอารมณ์
250 กิกในตัวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับรุ่นนี้นะครับ
แต่ด้วยความเมาครับ นี่ฮะยังคงโวยวายด่าทอตลอดเวลาครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็เลย
สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
หามขึ้นรถเครื่องในสงบสติอารมณ์ที่โรงพักตามภาพเลยครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ
หญิงอายุ 22 ปี
ขอบคุณครับสวัสดีครับ